เราอยู่ที่ ChocolateVille นะฮะ เป็นงาน มีตติ้ง Skyline The Legend of Skyline ก็จะเป็นการรวมตัวของเรา Skyline ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นเลโทรรุ่นเก่าจะ 40 110 210 30 เรียกว่าเป็นแมตช์แห่งความคิดถึงนะครับ หลังจากที่อั้นจากช่วงโควิด แต่คราวนี้คืออากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ก็เลยมีการจัดมีตติ้งกันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเหมือนกับการรวมศิษย์เก่าของ Skyline Club Thailand ยุค Racing Web ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยยุค 20 ปีที่แล้วก็จะมีผมแล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกรุ่นเก่า แล้วก็จะมีเจนใหม่ที่เข้ามาสานต่อ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยแต่ละคนก็ช่วงหนึ่งก็หายกันไปเป็น10 ปี เพราะว่ามีลูกต้องทำงานนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกันเท่าไหร่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่มาเจอกันครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับว่ามันจะมีรถ Skyline รุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่บอกเลยว่าน่าสนใจทุกคันครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับน้องแบงค์นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกพี่ๆลุงๆได้มาเจอกันอีกครั้งแบงค์บอกหน่อยครับว่างานครั้งนี้คอนเซปต์ยังไง
ก็จริงๆแล้วคือแค่นัด รุ่นพี่เนาะรุ่นพี่ที่เรารู้จักเนาะคือเรารู้จักรุ่นพี่อยู่แล้วที่ขับ Skyline ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีอยากรวมรุ่นพี่ที่ทั้งหมดเนี่ยแหละขับ Skyline มาพบปะคุยกันอะไรเงี้ย
เหมือนรวมศิษย์เก่านะ
นัดกันมาชวนไปชวนมาล่อมาเกือบ30 คัน
ถือว่าน่ายินดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วบรรยากาศเหล่านี้สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ขอบคุณแบงค์มากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินชมงานกันนะครับ
ได้ได้ได้
เราก็มาอยู่กับพี่วสันต์นะครับ พี่ชายใจดีซึ่งรู้จักกันมานานเรียกว่านับ10 ปีเลยนะพี่นะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่วสันต์ครับ คันนี้เป็น C10 ปกติพี่วสันต์ก็เคยมี C10 อยู่แล้วตอนนั้นเป็น
ครับ
4 ประตูป่ะ
มี 4ประตู2คันครับ
ครับ ถ่ายลงหนังสือด้วยแล้วก็ขับมาโชว์ตามงานมอเตอร์โชว์นั่นนู่นนี่พี่วสันต์กับ XO เนี่ยก็เป็น
ฮะฮะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คันนี้อยู่กับผม10 ปีแล้วก็คือเริ่มเป็นตัวรถแล้วก็เริ่มสะสมของซื้อบิดญี่ปุ่นอะไรต่ออะไรซื้อรถไทยมั่งอะไรมั่งก็รวมอะไรเรียกว่าทำได้2คันน่ะแล้วก็เราก็มาคัดนะฮะแล้วก็เริ่มกระบวนการในการไปทำ restore ใช้เวลาเก็บของอยู่ประมาณปีเกือบ2 ปีจนครบละแล้วก็ไปทำเหตุผลก็คือว่าบางครั้งเนี่ยการ
ครับ
restore เนี่ยการเคาะจัดทรงเนี่ยมันต้องใส่อุปกรณ์ถอดเข้าถอดออกคิ้วอะไรต่างๆมันจะได้ตรงรูปมันนะฮะอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมจะต้องมีของกองครบก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็เสร็จมาถึงวันนี้ก็ประมาณ7 ปีเสร็จเป็นคันนี้อยู่อย่างเงี้ยแบบเนี้ย7 ปีก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้บางส่วนก็เริ่มเก่าตามสภาพไปบ้างแล้วสีเสือมีเริ่มมีพองมีปูดนิดๆหน่อยๆเริ่มมีนิดหนึ่งนะฮะคือเสร็จมาแล้วเนี่ย7
ก็ทำสิ
ปีขั้นตอนในการประกอบเอาของทั้งหมดมาประกอบก็ทำเองผมทำเองนะฮะก็ประมาณ2 เดือน
ทำรถเก่าขอให้มีของพร้อมไว้ก่อน
ใช่ฮะ
ถ้าไม่มีของเนี่ยดูมันเคว้งคว้างนะพี่เนาะ
ครับแล้วก็มานั่งรอบิดผิดมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะแต่ครั้นี้มันก็อย่างว่าพื้นฐานมันไม่ได้เละเทะอะไร ก็ถือว่าทำไม่ยากมาก 40 เป็นอะไรที่มันไม่ได้ยากมาก เพราะว่าของที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมีขายให้บิดอยู่ในยุคที่ผมทำนะฮะ แต่ตอนนี้โอ้โห น่าจะเริ่มยากแล้ว เพราะว่าทั่วโลกก็ทำ 40 รุ่นนี้กันเยอะ ของก็ถูกแย่งซื้อกันอะไรกัน ของบางชิ้นเนี่ยในอดีตนู้นที่ผมซื้อเนี่ย 10,000 บาท วันนี้บางชิ้น 60,000 แล้วนะ ชิ้นเดียวกันเนี่ยเครื่อง L20 นะฮะพื้นฐานเป็น L20 แล้วก็ upsize เป็น 2004 นะฮะ ก็ซื้อฝาแต่งซิ่งของ OSC มานะฮะ ชุดคอก็จะเป็นเฟดคาบิลเวบเบอร์ อุปกรณ์ก็ข้างในไส้ในก็จะมีโตเม่ผสมเข้าไป รักษาเดิมไว้นะฮะ ก็จะมี power อะไรทุกอย่างแบบเดิม สิ่งที่มันไม่ได้เดิมเป็นทันสมัยหน่อย ก็จะเป็นทำพัดลมไฟฟ้า 2 ตัวระบายความร้อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเน้นทำให้มันสมบูรณ์แต่ข้างล่างก็จะเป็น strut ทั้งต้น ต้นนี้ก็บิดญี่ปุ่นมาทั้งต้นเลย อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเราเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้สำหรับแข่ง จะค่อนข้างแข็งๆนิดนึงเบรกคาลิเปอร์ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วหม้อลมเราก็ติดเดียวที่เราทำนี่เราทำเป็นแบบสไตล์ street เป็นรถบ้านใช่ไหมแต่อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมันเป็นแข่งก็อาจจะไม่เหมาะสม แต่ก็ได้สวยได้มันหน่อย อันนี้เบรกมันไม่ค่อยอยู่ ก็เลยมีความจำเป็นต้องมีการ modify เพิ่มหม้อลมเสริม ผมก็เอาไปแอบไว้ข้างในอย่างเงี้ยนะครับ ข้างในก็ยังเดิมทั้งหมดอยู่ยกเว้นเบาะคู่หน้าเบาะคู่หน้าก็จะให้มันซิ่งนิดนึงเข้ากับพวงมาลัยซึ่งพวงมาลัยเราเปลี่ยนเป็น Nismo ตัว 13 นิ้วเบาะก็เลยเปลี่ยนให้มันเข้าหน่อย แต่พื้นฐานก็ยังเป็นเดิมอยู่
สวิตช์ที่มันจะเป็นแบบหางปลาเนี่ยดูมีเสน่ห์
ครับ Skyline ยุคนั้นๆหนึ่งเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้
อันนั้นสวิตช์กระจกไฟฟ้าหรือเปล่า
เป็นกระจกไฟฟ้าแต่ไม่ได้ใช้ผมไม่เคยใช้กระจกมือหมุน
อ๋อ
คือไอ้คอนโซลเนี่ยมันจะเป็นคอนโซล GTX GTR อันเนี้ยมันเป็นคอนโซล GTX ซึ่ง GTX เนี่ยมันจะเป็นปรับด้วยไฟฟ้า
ยุคนั้นมีกระจกไฟฟ้าแล้วก็
มีแล้วครับแต่ผมไม่ได้ต่อเพราะว่ามันทำแบบ
ผมไม่ธรรมดาเลย
GTR ก็แปลกดีนะก็
กระจกมือหมุน
GTR มีกระจกมือหมุน
ก็น่าจะเป็น lightweight อะพี่ดิบ
<laughs> ครับใช่
ได้อารมณ์นะเป็น C10 ที่พี่วสันต์ก็ตั้งใจปั้นมาก็ต้องขอขอบคุณพี่วสันต์มากๆครับพี่
ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ผมไม่ต้องแนะนำแล้วมั้ง
แนะนำหน่อยก็ได้ครับอาจจะไม่มีใครรู้จักผมทุกคนก็ได้พี่
ครับ สุทินครับพิงกี้พิงกี้ครับสวัสดีครับส้ม
สุทินครับสวัสดีครับพี่ครับ
ก็คนนี้ก็เป็นคนผู้จัด Car Coffee นะครับในยุค
ใช่วันนี้มาเป็นแนวร่วมเพราะว่ารักชื่นชอบใน
ครับ
Skyline ตัวโอ s คูลดีกว่าเลยมาร่วมในงานนี้ด้วยวันนี้ผมเอาเคนแมรี่ครับเพิ่งเสร็จมา C110 เพิ่งเสร็จมาได้อาทิตย์เดียวก็เลยเอามาเลย
ครับ
วันนี้เหมือนเด็กสุดอยู่ในงานนี้ผมเด็กสุดนะพี่เพราะมีแต่พี่รุ่นใหญ่หมดเลย
แล้ว ทำไมเราถึงหลงใหล C110 ครับ
ผมชอบทุกอย่างของ C110 เลยดีกว่า
เช่น
ช่วงล่างเครื่องภายในรูปลักษณ์ประวัติ ทรง ทุกอย่างมันสวยหมดเลยตอนนี้ผมว่าผม C110 เนี่ยเป็นรถที่ผมชอบมากสุดของรถญี่ปุ่นแล้วเมื่อก่อนชอบ S13 นะพี่แต่พอทุกวันนี้มาดูแล้วศึกษาแบบยิ่งคุกคีกับมันแล้วยิ่งชอบหลงไหลในรูปทรงมันมากๆเลยครับ หน้าก็สวยท้ายก็สวยเอวหลังก็สวยช่วงล่างก็ดีพอโหลดปุ๊บมันก็มี camber แบะ
อ่า
ของมันเลยขับก็ดีด้วยนี่ผมเพิ่งเสร็จได้อาทิตย์เดียวผมขับไป มวกเหล็ก 300 โล 400 โลสบายเลยครับพี่ตอนนี้โอเคของผมเป็นเครื่องเดิมใช่ไหมสตาร์ทชึ่งติดขับง่ายๆสบายๆไม่มีปัญหางอแงอะไรที่สำคัญช่วงล่างอะพี่ผมว่าพอขับแล้วเข้าใจเลยแบบช่วงล่างมันดีอะทำไมมันถึงเป็นที่นิยมเข้าใจเลยว่าแบบวิ่งทางไกลสบายๆขับนิ่งๆเกาะถนนดีๆเลยครับเป็นรถที่ขับแล้วมันมากเกาะถนนดีมากด้วย คือแบบมันทรงตัวดีอะพี่
ครับผมก็ขับผมก็รู้ว่าแม้รถจะเก่า มันก็ยังให้ความมั่นใจสูงเพราะว่ารถถูกผลิตมาแบบนี้เติมน้ำมัน
ใช่ยังให้ความมั่นใจ เบนซิน 95 วางแผนในการหาปั๊มน้ำมันแค่นั้นพอ
ครับโอเคพาดูรถดีกว่าตามแคตตาล็อกตาม
แคตตาล็อกที่ทุกคนเห็นว่าเคนแมรี่
ครับ
ในภาพลักษณ์ตามโบชัวก็จะประมาณอย่างนี้ที่เป็นสไตล์ของ GTR นะฮะเป็นภาพที่ทุกคนคุ้นเคยอย่างนี้ดีกว่าก็เน้นเดิมๆครับไม่ได้ modify ใดๆเลยเครื่องผมก็ตอนแรกเป็น 6 ลิ้นเวบเบอร์ถอดออกใส่เป็นคาบูเดี่ยวเดิมเพื่อที่จะใช้งานง่ายๆสบายกว่าเยอะประหยัดน้ำมันด้วยพี่ไม่ต้องมานั่งจูนนั่งคอยปรับอะไรเลยอ่ะไอ้เวบเบอร์โซเล็กเนี่ยยอมรับว่าสวยโหดแรงแต่ว่าไม่ได้เป็นช่างอ่ะทำเองก็ไม่เป็นอ่ะคาบูเดี่ยวจบขับใช้งานง่ายๆสตาร์ทง่ายๆเลยครับ
ครับ ขับสบายกว่า อืม ครับ นะ อ่า คือ3คาบิวเนี่ยสไตล์พวกซิ่งคือวิ่งรอบสูงอย่างเดียวแต่ว่าถึงเวลาก็ต้องมา
ใช่
service แต่อันนี้มันไม่ต้องคือเป็นคาบิวมันคือรถบ้านอ่ะ
ไม่ต้องเลย แล้วบุคลิกผมไม่ได้ขับรถเร็วไงพี่
อ่า
เอาแค่ใช้งานได้สบาย happy พอละคือนึกอยากจะขับวันไหนสตาร์ทได้เลยอ่ะฝนตกแดดออกได้หมดก็แค่ใส่พัดลมไฟฟ้าห้องเครื่องให้สวยงามเป็นหัว
สบาย
fitting หมดก็เน้นห้องเครื่องสะอาดนั่นนะครับมีแอร์ใช้งานได้แอร์เย็นเพลงไม่มีครับไม่ได้ใส่
แต่จริงๆก็ดีนะเครื่องรุ่นเก่าที่เป็นเครื่องคาบิวเนี่ยมันสายไฟมันน้อยมากเลยห้องเครื่องมันก็เลย clean ดี
ใช่ คือเน้นจัดห้องเครื่องสวยๆนะพี่เก็บสายไฟสวยๆเดินปั๊บเบรกปั๊บน้ำมันเป็นหัว
ครับ
fitting
ครับ
ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จบเลยก็ถอดล้อหน่อยล้อหน่อยยอดฮิต
ไฟบังคับครับพี่ต้องเป็นวาตานาเบ้ขอบ15ครับสำหรับแต่งลุคนี้ Type R
อ่า
ของผม8ครึ่ง9ครึ่ง
ครับ
ไม่ได้เน้นใหญ่มากเน้นให้เป็นแบบ stock body หน่อย
คือให้ขับแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดคือผมเห็นทางญี่ปุ่นเขาจะแบบรถเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยใช้งานหน่อยเขาจะไม่ได้ใส่กว้างมากเอาแค่นี้ฮะพอขับง่ายๆ
ก็คือใส่พอดีพอดี
ได้ครับข้างในก็เดิมๆ
คือจริงๆเนี่ยที่เห็นน้ำอยู่ในรถเยอะๆไม่ใช่แล้วนะเติมน้ำมันแล้วแถม
<laughs> ผมเป็นคนกินน้ำเยอะ
คือ เหมือนกันคือสไตล์
ออกกำลังกายต้องกินน้ำเยอะไงพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเสียน้ำเยอะ
ตอนนี้เสียน้ำเยอะก็ต้องชดเชยน้ำหน่อยครับเดิมทุกอย่างแต่คันนี้ยังเป็นลายไม้ของตัว GT อยู่ถ้าเป็น GTR จะเป็นสีมิเนียมเหมือนอย่างคันพี่ฮัทเป็นของตัว GT
ก็ไม่เลวนะก็ดูคลาสสิกดีนะ
ก็ผมชอบให้มันคงให้มันเป็นลายไม้มันดูมันคลาสสิก
เออ
มันสวยมันเหมาะกับภายในรถยุคนี้ตัวนี้ดีครับ
ครับ
ก็เลยคงให้มันเป็นลายไม้เบาะหน้าเบาะหลังเดิมแผงข้างหุ้มใหม่ แต่ว่า เอาลายของเขาเก็บไว้นะ
อืม
ตัดลายเขาเก็บไว้ตัดไอ้พวกเนี่ยไอ้สติ๊กเกอร์ของเขาเก็บไว้มารีด ขึ้นใหม่
โอ้เฮ้ยอันนี้ผมมองว่าแม่งแจ๋วเลยนะคือดูแล้ว
ไม่รู้นะพี่
ไม่รู้เลยอ่ะ
คือจริงๆอ่ะเบาะเดิมไอ้แผงเดิมก็สวยอยู่นะพี่แต่แบบไม้อัดมันแอนหน่อยนึงผมเห็นแล้วขัดตาก็เลยเอาว่าแต่ก็เสียดายก็เลยเก็บลายเดิมเข้าไว้แล้วมารีดเข้า
อ่า เพราะลายตรงนี้เนี่ยก็คือมันตอนนี้มันหาซื้อไม่มีแล้วแต่หนังตรงนี้พอได้
ไม่มีลายนี้ไม่มีหนังตัวนี้พอได้
บูนมากคันนี้
คือผมอ่ะเน้นที่เป็นของเดิมซะมากกว่าพี่ถ้าของเดิมสภาพดีอ่ะ
ครับ
อาจจะแบบขาดบ้างยุ่ยบ้างเปื่อยบ้างมันยังดีกว่าของที่เราต้องมาแบบ repro หรือมาทำใหม่อะอันไหนที่มันยังใช้งานได้ดีอยู่ผมก็เอาอันนั้นไว้ ไม่อยากจะมาเปลี่ยนให้มันแบบเสียภาพลักษณ์อะพี่
จริงๆเล่นมาส้มจะเล่นเก่าลงเรื่อยๆนะตอนแรกอะไรบอสได้14ที่ไปถ่ายนี่สะพานพุทธจำได้แม่งถ่ายแต่ตี
ใช่อะ
4คู่เลยนะ
ผ่านมากันหลายงานมาก
หลายงานมากคันต่อมาเป็นอะไรไอ้
S13
S13 ปอด
แล้วก็จากนั้นมาก็ลงมาเป็นเรโทรเป็นเก่าหมดเลยครับ
เป็นไอ้นี่หลงไหลแล้วคันนี้คือ
ชอบที่สุดแล้ว
ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
ชอบสุดๆเลย
ไม่เปลี่ยนใจแต่ซื้อเพิ่มได้
ไม่มีตังค์ซื้อเพิ่มด้วยพี่ สภาพตอนนี้ทำร้านอาหารอยู่โควิดมาก็แย่มากเลยครับ
อ่ะต้องฝากร้านหน่อยตอนนี้ก็คือร้านเปิดละ
ร้านชื่อร้านคิ้วนะครับ เป็นร้านเหล้าอะครับ อยู่แถวท่าพระครับเดอะมอลล์ครับ search เจอเลยครับ CUBE
คิว
ใครรักผมสงสารผม อยากเห็นผมทำรถมากินร้านผมนะครับ สงสารกันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ลูกค้าน้อยปลอดภัยโควิดนะครับ เพราะว่าทุกอย่างสกรีน ทำความสะอาด ปลอดภัยแน่นอนครับ ร้านผมเป็นร้านเล็กๆก็คือไม่ได้ร้านเหล้า100%ก็คืออาหารก็อร่อย
ไม่พลุกพล่าน
อาหารก็มีให้เลือกเยอะแยะครับ จะมาทานอาหารหรือว่าทานเครื่องดื่มได้หมดครับ อยู่เกือบทุกวันนะครับ
ครับผมก็ใครอยากเจอพี่ส้มก็ไปอุดหนุนพี่ส้มนะครับร้านคิวนะครับผมก็เคยไปอุดหนุนมาแล้ว confirm ว่า อร่อยอร่อยเด็ดจริงครับผมขอบคุณครับส้ม
น่ารักมากเลยพี่ขอบคุณครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณครับ
เราก็อยู่กับเพื่อนฮัทนะครับวันนี้ฮัทเอารถอะไรมา
เอาเคนแมรี่ครับ Skyline C110
สีเนี่ยเจตนาขัดหรือว่าเป็นอย่างนี้
คือตอนแรกมันสีขาวสวยอยู่แล้ว คราวนี้มันมาถึงเวลาที่ต้องทำใหม่ อันนี้เราก็เลยอยากจะลองให้มันแบบทำให้มันดิบๆอย่างนี้ดูก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นทำใหม่อะฮะ แต่ทำให้มันเก่านะจริงๆแล้วอันนี้ รุ่นน้องที่เขาทำเกี่ยวกับพวกโมเดลอะไรเงี้ยเขาจะทำพวก weathering ทำสนิมอะไรเงี้ย ก็เลยให้เขามาจัดทำให้
อันนี้ถือว่าทำยากนะทำให้มันแบบเจตนาทำจะดูเหมือนไม่เจตนาเนี่ยเรามีเทคนิคการทำยังไงบ้าง
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นพวกโมเดลลิ่งจะทำอ่ะง่ายหมูเลยอ่ะเพราะว่าเวลาเขาต่อพวกกันดั้มต่อพวกรถต่อมันเป็นพลาสติกเขายังทำสนิมได้เลยนี่งานเหล็กนี่แล้วยิ่งสเกลใหญ่อย่างเงี้ยหมูเลย แต่มันไม่ใช่ใช้ airbrush อย่างเดียวนะ เขามีการใช้เกลือ
ใช้เกลือ
มีใช้เกลืออย่างเช่นเนี่ยฮะทำสนิมผุเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดๆเนี่ยก็คือพ่นแล้วก็รูดออก แล้วก็มีเทคนิคสีฝุ่นเป็นสนิมหลาย ๆ อย่างฮะทำออกมาไม่ยากแต่ว่าไม่ง่าย เพราะว่าการกระจายให้มันดูไม่ให้ดูธรรมชาติเนี้ยไม่เยอะไปไม่น้อยไปอะไรเงี้ยพักหนึ่งพักหนึ่งให้เบื่อก่อนแล้วก็จะทำสีดีๆ
แต่แล้วมันจะเก่ากว่านี้ไหม
ไม่เก่าแล้วได้แค่นี้
แค่นี้ใช่ไหมโอเคเฮ้ยผมว่ามันก็เท่ดีนะปกติภาพโพสของฮัทเนี่ยจะเป็นแต่รถทุกอย่างต้องกริปต้องเนี้ยบ
ใช่ไหม ยิบยิบใช่ฮะแต่คันเนี้ยในความ look ที่มันดูอย่างเงี้ยสันเหลี่ยมทุกอย่างอะไหล่ detail ทุกอย่างยังเป๊ะอยู่ มันก็เลยดูดีอยู่ครับ
ใช่ คือเป็นรัดลุกจริงแต่ว่าทุกอย่างเป๊ะแล้วก็พวกของปอกต่างๆนี่พวกนี้เป็นของใหม่
ครบหมด เนี้ยบหมดไม่มีบุบไม่มีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อทำไมหน้าหลังคนละลายกัน
ก็นั่นแหละก็มันจะได้ดูจิ๊กโก๋หน่อยฮะแต่ว่าออฟเซ็ตเนี่ยก็ข้างหลังก็10 นิ้วหายากข้างหน้าก็8 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยฮะ
ข้างหน้าเป็นล้อ
เป็นวาตานาเบ้ Type R ข้างหลังเป็นไฮยาชิ Racing ยิ่งตัว งานเก่าตัว10 นิ้วนี่ตรงนี้ก็หายากอยู่ฮะ
หายากครับแต่หาได้เสมอ
หาได้พอได้ครับ <laughs> เล่นมาก่อนครับรถคันนี้
นั่นเนี่ย
body มันดีอยู่แล้วนะมันเป็นรถจด32มา ตอนได้มามันวิ่งแค่ 25,000 โลเองตัวนี้ครับ
โอ้เฮ้ยดูข้างนอกแม่งนะดูดิบดูแบบกลางๆหน่อยนะแต่
<laughs> ข้างในใสฮะใช่ใช่จริงๆเครื่องตัวนี้มันอยู่ใน
เครื่องนี้สุดยอด
40 เครื่องโมมาแล้วเป็น 3001 จากญี่ปุ่นแล้ว L28 แล้วก็ขยายเป็น 3001 มาจากญี่ปุ่นแล้วใช่พอ
ครับโดย ชุด
40 ได้ไอ้เครื่อง S20 มาก็เลยย้ายเครื่องมาลงอันนี้แต่พอขับได้สักพักหนึ่งมันก็พังเครื่องมันโทรมแล้วคาบูมันก็นั่นแหละอย่างที่ว่านะฮะมันไว้วางใจไม่ได้มันดีวันนี้ขับไปสัก 30-40 โลอีก 2-3 วันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่เดี๋ยวก็หนืดเดี๋ยวก็ฟอกแป๊กฟอกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
กาเปลี่ยนก็เหมือนคนเป็นหวัดอะเนาะ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะลงเครื่อง RB ละเครื่องใหม่ปรากฏว่ารุ่นน้องที่ทำเครื่องอยู่เขาก็แนะนำว่าพี่เอางี้ไหมทำหัวฉีดไหมเดี๋ยวเขาดูแลให้ก็ได้ชุดคอพร้อมหัวฉีดจาก Yahoo Auction มา ได้ชุดนี้มา
อันนี้คือเป็นระบบหัวฉีดจริงๆแต่ว่าหน้าตาเป็นฝาแฝด
หัวฉีดครับจริงๆ ใช่ครับชุดนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยผมนับหนึ่งใหม่หมดนะคือเครื่องเนี่ยเหลือแต่ชุดลูกก้านข้ออย่างเดียวที่เหลือคือเสื้อเซอร์ก็คือเอามาทำใหม่ด้วยอนุรักษ์ไอชุดขยายไว้แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนใหม่หมดเป็นหัวฉีดมี Direct Coil
นี่ Direct Coil ครับแบบเครื่องรุ่นใหม่เลย
ใช่ครับของ MSD แล้วคำนี้มันต้องฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่ข้างหน้าเพื่อจับสัญญาณกล่องใช้ของMac
ก็
ECU เพิ่งเสร็จเมื่อวันซืนนะได้201 ม้า
อุ้ยโอเคนะ 250ได้มั้ง
ที่ล้อ EAD ประมาณนั้นได้
แนวทางของฮัทก็คือเป็นรถทำรถเรโทรอันนี้เป็นแนวร่วมสมัยคือปรับปรุงให้มันสามารถขับขี่ใช้งานได้
ร่วมสมัยเลยแบบ นี่ผมมาจากบางนานี่แบบชิลมากขับสบายมาก
ความร้อนไม่ขึ้นมีพัดลมไฟฟ้าชุดใหญ่
happy เลย ไม่ขึ้นเลย ลมไฟฟ้า นี่ก็เป็น CNC
โหมาน้ำมันสวยว่ะทำที่ไหน
ออกแบบมาเองใช่ ที่ Workwell ฮะ
เวิร์กเวล
ครับผม
ก็คนไทยนะ
คนไทยครับ
เนี่ยฝีมือคนไทยครับหน้า
คนไทยทำฮะ
สวยว่ะมาดูข้างในหน่อยข้างในหน่อย
บอนิสโม บอนิสโมนี่ ข้อดีของมันคือ
เดี๋ยวก็แก๊กแก๊กเลยนะ
นี่
อ๋อปรับได้
มันปรับได้
นึกว่า ตอนแรกนึกว่าหักเล่น
เอกลักษณ์ของมันไม่ใช่ อันนี้ฮะถ้าเป็นตัวของมันเลยเนี่ยมันจะเป็นกำมะหยี่
ครับ
แต่เราก็มาหุ้มใหม่โดยใช้หนังทุกอย่างลายอิงกับของเดิมฮะ
ดูแล้วมันแบบมันดิบนะ ดูมันแบบหรูก็หรูดิบก็ดิบ
ใช่แต่นั่งสบายแล้วก็คันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเดิมมาก คือพื้นเนี่ยคือสีเดิม ผ้าลายหนังไก่เดิม คันนี้ทำสีมาไม่เคยแตะข้างในเลยเพราะว่าเสียดายมัน
ครับ อันนี้ผมชอบอันนี้เป็นตะกั่วก็ยังเดิมไม่มีรอยบุบนะปกติเนี่ยยับ
ไม่มีฮะไม่มี ใช่ฮะ
ก้าวขึ้นก้าวลงเตะเหยียบฮะ
จริงๆยับนะ ผมเคาะผมใช้เหลาไม้นั่งเคาะเองเคาะแล้วก็ขัดแล้วก็ยิงทรายแล้วก็
เหรอ
ได เพราะตัวนี้ไม่มีขาย
คือจริงๆเนี่ย
ชอบแต่งแล้วก็ยังชอบ restore ด้วย
ก็เป็นคนที่ชอบแต่งรถแต่ว่าไม่ได้ซื้อของใส่อย่างเดียวแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็
ชอบเปิด YouTube ดูแล้วก็เห็นญี่ปุ่นก็ทำแล้วก็เฮ้ยมันทำได้เองดีกว่าก็เลยลองดูนี่ดูที่เจโรปี้เขา restore รถ Z เขาก็ใช้ไม้เหลาแล้วก็เคาะแบบนี้เราก็เลยลองทำบน
โควิดก็ไม่ได้ออกไปไหนก็
ไม่ไปไหนฮะ
ทำรถกันหลายคันกันนะตอนนั้นอ่ะก็เป็นความสุขอีกแบบอิจฉาเลยอ่ะ
ไฟแรงมาก
อันนี้พวงมาลัยทำไมมัน
พวงมาลัยเป็น Datsun Competition
ครับ
แต่ว่าแป้นแต่เป็น GTR ภายในเนี่ยไมล์ทุกอย่างเดิมหมดเห็นไหมไมล์ตอนนี้มัน 36,000 แล้ว ตอนผมได้มาเนี่ยมัน 20,000 กว่าโล ผมได้มา 26,000 แต่ตอนนี้วิ่งไปหมื่นโลแล้ว
อันนี้ ครับ
36,000 ผมเก็บไมล์เดิมทุกอย่างไม่หมด แต่ว่าครอบด้านหน้าเนี่ยเป็นของ GTR เป็นสีเงิน ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นลายไม้
ครับ
แล้วก็ครอบเกียร์ทุกอย่าง GTR หมด
อ๋อมีวิทยุข้างล่างแต่ว่าข้างบนจะ
วิทยุข้างล่างใช่ข้างบนเป็น
ช่องปิด
ช่องปิดใช่
ข้างบนปกติถ้าไม่ใช่ช่องปิดมันจะเป็นอะไร
ถ้าปกติเป็น เทปไง เห็นข้างในไหมครับว่าจะเป็นนาฬิกาจะต้องโดนลดน้ำหนัก
ครับไม่มี
ไม่มีช่องสุดท้ายใช่
อ่าฮะ เป็น C110 ของฮัทนะครับว่าจะเป็นสไตล์แบบจิโก้
จิโกจิโกอะไรใช่ใช่
จิโก้ย้อนยุค โอเคครับก็ขอบคุณฮัทมากนะครับ
<laughs> ครับผมได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาไกลแล้วคนนี้หยีไทยดูเลเซอร์210แห่งศรีสะเกษครับสวัสดีครับหยี
ครับสวัสดีครับ
โอเคหยีพาดูรถหน่อยครับ
อ๋อล้อเป็นของ Shadow ขอบ 14 ครับ เป็นล้อญี่ปุ่นหน้าหลังนะ ก็ผมว่าค่อนข้างหายากนะลายนี้
มันไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่เป็นพวกไฮยาชิอะไรนะเยอะหน่อย
ใช่ครับเป็นล้อที่ชอบตั้งแต่เล่นรถอยู่แล้วล้อนี้ก็เลยหาซื้อค่อยๆเก็บมาทีละคู่ถึงถ้าเป็นชุดสี่วงน่าจะไม่มีเงินซื้อครับ
อ่าฮะ
แต่ตอนซื้อมาไม่สวย ผมไปซ่อมมา
อืม ครับ
ถ้าซื้อล้อสวยเลยก็ ราคาตามสภาพ
โอเคพาดูเครื่องหน่อย นี่ เฮ้ยตอนแรกนึกว่าเครื่อง RB ไม่ใช่ครับ
L20 ครับ
มั่นใจขนาดไหนถึงขับ L20 เครื่องเก่ามาถึงกรุงเทพได้
ผมทดสอบแถวบ้านหลายร้อยโลแล้ว 300โล
ครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ปกติครับ แล้วก็ติดแก๊ส เพราะว่าวิ่งน้ำมันก็
แล้ว
กินเอาเรื่องเลย
ขับมามีปัญหาอะไรไหมฮะ
ไม่เลยครับ ความร้อนก็ปกติหม้อน้ำก็ของเดิมมันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ ปกติมันก็โอเคแล้วแทบไม่ได้ซ่อมเลยครับ แค่เปลี่ยนคาบูกับจานจ่ายไป จานจ่ายเป็นของเดิมเป็นหน้าทองขาว มันวิ่งไม่ได้
ก็เปลี่ยนเป็นจานจ่ายไฟฟ้า
ใช่ครับ ผมว่าก็โอเคเลยใช้งานได้
ก็จริงๆแล้วสำหรับคนที่มี210เนี่ย บางคนบอกเฮ้ยเครื่องเดิมจะรอดไหม จะต้องวางเครื่องใหม่ไหมถ้าเกิดว่าต้องการความเป็นโอสคูลหยีว่าไงครับ
ผมว่าเครื่องเดิมเสียงเพราะด้วย เสียงเพราะกว่าเครื่องหัวฉีดใช้งานได้เลยแหละในชีวิตประจำวัน
ก็ถ้าใครมี210แล้วยังอยากอนุรักษ์เครื่อง L20 เดิมไว้ก็สามารถซ่อมบำรุงแล้วก็ปรับปรุงสภาพให้ใช้งานได้ถ้าเครื่องเดิมสภาพดีอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องยกออกนะครับก็หยีทำให้เราเห็นแล้วว่าเครื่องเดิม เราสามารถเดินทางไกลได้ถ้าทำถูกมันก็จะไม่มีปัญหา
ศรีสะเกษมากรุงเทพ550โล เติมไปประมาณ700กว่าบาทครับ
เฮ้ยก็ไม่เร็วนะไปกลับก็ราวๆสัก 1,500
ใช่ครับ
ถ้าน้ำมันอ่ะ
น้ำมันน่าจะมี3-4 พันนะครับ
ราคาตอนนี้นะปกติ
ผมว่าเบนซิน95น่าจะมีขนาดนั้น
ครับใครมีรถเก่านะครับแล้วก็อยากจะเติมเฮ้ยเบนซิน95ไม่ไหวว่ะเล่นกับ LPG ก็เล่นได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องมีการปรับไฟให้ถูก
ใช่ครับ
นะแค่นั้นเองครับก็ใช้ได้อย่างนี้นี่ก็ใช้ไหมเห็นแล้วนะครับมั่นใจครับขอบคุณครับ
ครับ
Skyline Japan C210 นะครับของพี่นัทสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับพี่พีครับ
ครับคันนี้ผมไม่ได้เห็นมา2 ปีแล้วตั้งแต่
ครับตั้งแต่โควิด
ถ่ายทำนู้น 2 ปี
ใช่ครับ
เพราะจำได้ว่าคันนี้ถ่ายตอนที่คืนนั้นแม่งเคอร์ฟิวคืนแรกเลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็
ก็ตอนถ่ายก็รถตำรวจวิ่ง
ตำรวจ เล่าหน่อยครับพี่ไปได้มาไงเอ่ย
ครับ ก็ได้จากเจ้าของครับพอดีแกอาจจะเบื่อหรือว่าอะไรเงี้ยครับแกก็เลยขายให้นะครับตอนนั้นที่ได้มาคือจอดอู่สี ครับใช้เวลานานไหมเหรอครับพี่ก็เรียกว่าหลายอู่ดีกว่า
ครับ
นะรถเก่าก็ ลำบากนิดนึงครับอู่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำให้
อย่างที่บอกครับว่าเรื่องของการทำรถเก่ามันต้องใจเย็นนะบางทีมันก็ไม่ได้สูตรสำเร็จว่าที่นี่เทพแล้วต้องจบอย่างที่บอกว่ารถมันเก่าเนี่ยก็คือต้องค่อยๆทำทีละน้อยทีละหน่อยต้องใจ
ครับ ต้องใจเย็นอุปสรรคก็คือต้องหาของเป็นปีก็มีครับบางชิ้นรอเป็นปีครับต้องบิดจากเมืองนอกมาครับ
ทีก็มี ครับ โอเคคันนี้ก็เคยลงใน XO ไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องพี่นัทเปิดเครื่องให้ดูหน่อยครับ
ใช่ครับครับผม
พี่นัทครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือก26
ทำไมถึงเล่น26อยากได้รถภายนอกดูเดิมแล้วก็เครื่องยนต์ให้มันทันสมัยขึ้นหนึ่งคือมองว่าง่ายต่อการหาอะไหล่แล้วก็ maintenance บวกกับอู่ที่ไปทำเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักก็คืออู่ทูบอะครับดูแล้วเขามีความชำนาญในเรื่องของเครื่องตัวนี้ในการทำก็เลยคิดว่าเราเปลี่ยนดีกว่า1 maintenance 2คือการใช้งานเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเรา maintenance ได้ดีกว่าแรงไหมก็ประมาณนึงครับพี่เพราะว่าคอนเซปต์คันนี้คือเราไม่ได้เน้นแรงมากเน้นรถขับใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ขับสนุกถูกต้องครับคำนี้คือเน้นขับใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้
ไม่ได้แบบแรงม้า เจอรถติดร้อนไหม
ไม่ร้อนครับปกติทุกอย่างครับ
ก็ขับเหมือนกับขับรถ
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วๆไปเลย
ทั่วๆไปเลยเหมือนขับรถบ้านทั่วไปครับเพราะว่า ผมขับรถติดๆก็ไป test นะครับก่อนที่จะ ออกทริปอะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่เขาทำเสร็จใหม่ๆเขาก็ให้เราไป test เลยวิ่ง ก็ความร้อนก็ปกติครับไม่ได้ขึ้นอะไรตอนนั้นที่จูนไว้ประมาณ430แรงม้าครับ
ไม่แรงเนี่ยนะ
ไม่แรงครับ
400 กว่าม้าไม่แรงเนี่ย
430ครับ
รถผมยังไม่ถึงเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
สนุกแต่ถ้ากดที่ก็เหวิร์กันนะพี่นะ
ใช่ครับ
เอาเรื่องอยู่
แต่ล้อมันจะฟรีครับ
ครับ
1 2 3นี่ล้อมันจะฟรีทิ้งหมดเลยถ้ากดแรงๆออกไปครับ
ด้วยความที่ล้อเล็ก
คือเราไม่อยากระเบิดซุ้ม
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่นัทมากนะครับพี่
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่บีสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ลักษณะพี่เนี่ยดูรอยสักแล้วหน้าพี่น่าจะขับพวกแบบอเมริกันคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ครับ
นี่เลยครับขับ R30 RS
สายรถญี่ปุ่นอยู่พี่
ครับ
ครับ
โอเคคันอันนี้เป็น RS 2 ประตู
ใช่ครับสองประตูครับใช่พี่
R30 ทำไมถึงเลือก R30 ล่ะ
R30จริงๆผมชอบรถ90อยู่แล้วนะพี่เล่น90มาตลอดอยู่แล้วแต่ R30 เป็นรถที่ เคยเห็นตอนเด็กๆสองประตูเนี่ยเขาจอดโชว์อยู่ในห้าง
ครับ
แล้วผมก็เห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าโหมันสวยมากอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ครอบครองสักที
อ๋อ
จนจังหวะพอดีมีพี่เขาขายก็เลยเราได้ไปเอามาดูแลหน่อยไม่ได้แต่งอะไรเลยสำหรับผมนะพี่ผมซื้อมาอย่างนี้หมดเลยทุกอย่างเดิมหมดใช่คือเจ้าของเก่าเขาดูแลมาแล้วแต่จริงๆตั้งใจว่าจะเอามา
ท่านี้เลย ครับ
restore ใหม่หมดกับปิ้งกระดองทำใหม่ทุกอย่างใหม่หมดครับพี่ให้มันสมบูรณ์
ขนาดนี้ผมถือว่าก็โอเคแล้วนะคันนี้ก็สวยแล้ว
ประมาณหนึ่งในยุคมันนะพี่เนาะ
ขอดูเครื่องหน่อยครับ
ได้เลยพี่
ถ้าเป็นหน้าเหยี่ยวไอเทคเมนเนี่ยมัน ต้องเป็นขาต่อแบบเนี้ย
RB 25ดีอย่างนะพี่ตรงที่ อย่างเงี้ยมาไม่กลัวกินข้าวลิง <laughs> ไม่เรื่องอะไรด้วยพี่อะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้
หายากใช่ พอ25ก็สบายใจหน่อย ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยผมก็รถผมเนี่ยตอนแรกคุณพ่อจะวาง FJ แหละแต่ก็ไปเช็คที่อะไร
ครับ
STC ปุ๊บปรากฏว่ามันเป็นเครื่องที่ไม่มีขายในเมืองไทยเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรสต็อกในเมืองไทยเลยถ้าคุณจะเอาแม้แต่ชิ้นเดียวก็ต้องเบิก
ครับพี่ นั่นไง
ปั๊มน้ำรั่วอย่างเงี้ย
ใช่
รอ2 เดือน 3 เดือน
ขนาดแค่ปั๊มน้ำเองนะ
ใช่ใช่คันนี้ modify อะไรบ้าง
เดิมหมดเลยครับพี่ทุกอย่างเดิมหมดเลยครับมีแค่เดินท่ออินเตอร์อย่างเดียวเทอร์โบเดิม
ครับ
คลัตช์เกียร์ก็เป็นเกียร์ลูกเล็กคลัตช์เดิมเป็นเกียร์
รถ L
RB 20
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกใหญ่เนี่ย มันจะต้องปาด
ใช่พวกอุโมงค์เนี่ยพี่ต้องทุบเยอะ
นะครับ
ใช่เพราะมันเป็นเกียร์ของ Skyline อะพี่แต่มัน Skyline 33แล้วถ้า RB 25เกียร์เล็กก็ไม่ต้องทุบไม่ต้องทำอะไร
โอเคก็คือแรงม้าขนาดนี้มันพอ
พอพี่แล้วผมว่าช่วงล่างของ R30 กับล้อที่เล็กอะไรเงี้ยเครื่องเดิมๆเนี่ยผมว่า match แล้วไม่อยาก modify เยอะกว่านี้อะไรเงี้ย
งั้นถ้า modify เยอะก็ต้องไปใส่ล้อ17 ใหญ่ๆก็ซุ้มป่าซุ้มเลยมันก็
ใช่ ป่าสูงอีกใช่
ไปกันใหญ่เลย
ใช่พี่ก็เลยเราอย่างนี้ท่านี้ผม happy กับตัวเครื่องยนต์กับสไตล์นี้ละ
แล้วก็ขับขี่ใช้งานได้ด้วย
ใช้งานได้พอแล้วครับ
จริงๆคันนี้ผมว่าแปลกนะปกติแล้ว
ครับ
RS เนี่ยก็จะชอบเป็นภายในสีดำ
ใช่พี่มีของอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะครับ
แต่จริงๆผมว่ามันเท่เท่นะ
ใช่แต่นี้ก็เป็นภายในของมันเลยใช่น้อยครับ
ไม่ค่อยเจอนะ กลายเป็นแรไปเลยอะ
ใช่พี่
ผมเจอ R30 RS ที่ญี่ปุ่นแถวหน้าโรงแรมนิโกะตอนที่ผมไปโอซาก้าเนี่ย
ครับ ครับ
คันนั้นก็เป็นรถแท้ แท้แน่นอนญี่ปุ่นคงไม่น่ามีเปลี่ยน
ครับ
เป็นสีภายในเทา แล้วเป็นกระจก
อ๋อภายในเทาครับ
มันแลในแลนะคันนั้นไม่ค่อยเห็นมีแต่
แลในแล ใช่อันนี้ก็มือหมุนมือหมุนหลุดด้วย
แบบแดงดำ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากจะเป็นตัวท็อปก็เปลี่ยนซะ
ใช่พี่
ของก็เปลี่ยน
ก็ต้องหาของอีก
นี่ต้องขอขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ยศครับพี่
ขอบคุณพี่ยศนะครับที่
ครับนะครับ
เรียกเอา R30 2ประตูมาให้เราดูกัน
ครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับก็มาอยู่กับน้องแบงค์นะครับคันนี้มีชื่อว่า
Skyline R30
เห็นบอกว่ามีชื่อเล่นเขาด้วย
อ๋อน้องน้องเหยี่ยวขาว
อ๋อตั้งตามชื่อหน้าเหี่ยวเนาะ
<laughs> อ่าใช่ครับพี่
โอเคทำไมถึงอยากเล่นกับ R30 ครับ
จริงๆชอบที่รูปทรงอะพี่บวกกับbody มันทรงมันเหลี่ยมๆเนาะมันไฟหน้ามันก็เหลี่ยมมันเหมือนแบบก็เลยมันเหมือนเอี่ยวอะ
ครับ
ก็เลยหลงไม่ง่ายหลง
ถ้าบ้านเราจะเรียกหน้าเหี่ยว
อ่าใช่
ถ้าญี่ปุ่นจะเรียกว่าเทคาเมนหรือหน้ากากเหล็ก
อ่า
ผมดูแล้วแม่งเหมือนจริงๆว่ะ โอเคครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง
<laughs> part เป็นตัว RSX นะครับส่วนลิ้นหน้าจะเป็นตัว Genesis แล้วก็เป็นกันชนตัวนอกมีหูช้าง ส่วนล้อเป็น SSR ตามสเปคที่แบบเหมือนตามแคตตาล็อกก็เลยเราชอบด้วยแล้วสีมันลงตัว
ก็ ครับ
ภายในก็
อันนี้จะเป็นแผงข้างตัว RSX เป็นดำขีดส้ม
ใช่ ดำส้มเดิมๆของญี่ปุ่น แล้วก็มีเบาะเลโคโลพอดีผมได้ผ้าตัวแท้มา แล้วก็เลยเอาผ้าตัวแท้เนี่ยมาหุ้มในเบาะไอตัวรุ่นของมันสเปคใหม่ มันเป็นตัวรุ่น Spectrum Orange เป็นตัวเล็กโท
สวยนะสวยนะตัวนี้ผมชอบ
หุ้มทั้งเบาะด้านมาเป็นเซตเดียวกัน
ครับ
แผงก็เป็นเซตเดียวกันทั้งหมด
ครับ
ของตัว RSX ทั้งหมด พวงมาลัยก็ Nismo
ได้ครับก็ต้องขอขอบคุณแบงค์มากนะครับที่
ได้ครับพี่
เอารถสุรังมาเปิดให้ชมนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศงาน Meeting The Legend of Skyline ซึ่งจัดมาแบบเฉพาะกิจจริงๆนะครับก็คือเป็นความคิดถึงตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นดั้งเดิมยุค Racing Web แล้วก็มาซิงก์กับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะตอนนี้แล้วก็จะมียุคกลางอีกนะครับว่าคนหลายเจนมารวมกันก็เหมือนกับการรวมศิษย์เก่าพี่น้องนะฮะก็จะเป็นรถ Skyline ในแนวเรโทรตั้งแต่ C10 110 210 R30 แต่ว่า 31 วันนี้คันหนึ่งเสร็จไม่ทันไม่งั้นก็จะมา ก็ยังมีความอบอุ่นเหมือนเช่นเคยครับแต่ละคนก็ไม่ได้เจอกันนานนะฮะแล้วก็เอารถสุดรักของตัวเองเนี่ยซึ่งบางคันเนี่ยบอกตรงว่าผมไม่ได้เห็นเลยนะครับนานมากจนเรียกว่าแบบบางคนก็ เฮ้ยทำออกมาหน่อยวะให้มันวิ่งมาหาเพื่อนหาฝูงได้ครับคือจริงๆแล้ว คนที่ขับ Skyline เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องรถเนี่ยมันก็คือเรื่องรองแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยทุกคนก็เป็นเพื่อนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับสวัสดีครับ